สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาฝึกลง Windows ใหม่กัน ถ้าใครที่ยังไม่เคยทำก็ลองทำตามดูได้ อันนี้เป็นเครื่อง PC ที่ใช้งานมาเอง มันเป็นเครื่องเก่าใช้งานมาตก10กว่าปี แต่ก็ได้อัปเกรดอุปกรณ์บางอย่างอย่างพวก CPU อัปเกรดใหม่ พวกแรม พวกเมนบอร์ด แต่ที่ยังใช้ของเก่าอยู่ก็คือ ฮาร์ดดิสก์ ฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าเลยเป็นรุ่นแบบรุ่นจานหมุนเป็น เขาเรียกอะไร นึกชื่อไม่ออก แล้วก็ซื้อ SSD มาใส่อีกสำหรับที่ไว้ทำได้ C ก็มันรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเหมือนจะมีอะไรที่เหมือนเราที่ล้างไม่หมด วันนี้ก็เลยจะมา format ดิสใหม่แบบเอาให้เกลี้ยงหมดทุกอย่าง ให้มันเหมือนของที่เราซื้อมาใหม่ ก็เลยมาลง Windows แล้วก็มาทำให้ดูเผื่อมีใครสนใจในการลง Windows Windows ที่จะลงวันนี้คือเป็น Windows 11 เป็น Windows รุ่นใหม่ที่ใช้อยู่ปัจจุบัน ก่อนหน้านี้ก็ใช้ Windows 10 และ Windows 10 เนี่ยก็หยุดการ support ไปแล้ว ก็จำเป็นต้องมาลง Windows 11 ก็มาดูขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับว่าทำอย่างไรบ้าง เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับคนที่สนใจนะครับ ขั้นแรกในวิธีการทำก็คือเราต้องเอาตัว USB boot Windows ที่เราสร้างไว้เสียบเข้าในตัว PC ที่เราจะลง Windows ใหม่ แล้วก็กดเปิดเครื่องแล้วก็กดเข้าหน้า BIOS อันนี้นี่ผมทำรอไว้แล้วคือนี่เป็น BIOS ของอีกเครื่องที่กำลังจะลง Windows ใหม่ พอนั่นแล้วเราก็เข้ามาหาตรงเมนู Boot แล้วก็ดูว่า USB boot ของเรา มัน อยู่ตรงไหน คือนี่มันจะมีเนี่ยอย่าง boot option เนี่ยมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอะไรเนี่ยแล้วแต่ของแต่ละบุคคลแต่ละเครื่องอาจจะไม่เหมือนกัน เราก็ต้องเอา USB boot ขึ้นมาเป็น boot option ที่หนึ่ง อย่างผมนี่เป็น SanDisk อันเนี้ยเป็น USB ยี่ห้อ SanDisk partition 1 partition 2มันมีสองอันนี้ก็คือมัน <coughs> เอาไว้หนึ่งกับสองทั้งสองอันเลย เพื่อว่ามันอันไหนก็อันใดอันหนึ่ง การที่เราจะเลือกการ boot option ก็คือบางทีเราก็เลื่อนหามาแล้วก็บางทีอย่าง boot อันหนึ่ง boot หนึ่ง boot option หนึ่งเนี่ยแล้วกด enter นะมันก็จะมีให้เลือก <coughs> ได้ว่าเราจะเอาอันไหนขึ้นมาก่อนมาหลัง อันนี้เป็น SanDisk partition 1โอเค กด enter แล้วพอบูทที่สองตอนนี้มันมีอยู่ของผมมันมีอยู่สองตัว แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นมันอาจจะไม่เป็นแบบนี้นะ USB boot แต่อันนี้มันเป็นที่ USB หรือเป็นที่อะไรมันมีอะไรค้างอยู่อะทำให้เป็นเห็นที่สอง partition แบบนี้ ถ้าเราเลื่อนลงมาแล้วกด enter ทีนี้เราก็เลือกว่าจะเอาอะไรขึ้นมาเป็นอันดับที่สองแต่นี่ผมเอาของ SanDisk ขึ้นมาเป็นอันดับที่สองกด enter ส่วน <coughs> บูทสามกับบูทสี่ก็คือเราพยายามหาต่อไปคือเราต้องหาตัวที่เป็นฮาร์ดดิสก์หรือ SSD ที่เป็นที่เราลงที่เราต้องการให้ลงไดซีลง Windows ตัวลง Windows น่ะให้อยู่อันดับที่ต่อไป อันนี้มันจะอยู่เป็นอันดับที่สามอยู่ที่สามคือของผมนี่มันจะมีดิสก์อยู่สองลูก เป็น SSD แล้วก็เป็นฮาร์ดดิสก์แบบ SATA รุ่นเก่าที่เป็นแบบจานหมุน ไอตัว P2 P2 HS SSD SSD ตัวนี้คือเป็นตัว SSD แล้วตัวที่สามนี่ WD 10 EZEX เนี่ย <coughs> มันจะเป็นฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่ามีความจุอยู่1เทราไบต์เมื่อเราได้เราตั้งค่า boot option นี้แล้วเราก็เข้ามากดตรง save and exit จะเห็นว่ามันขึ้นมาตรงนี้ แต่ของ BIOS แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แต่นี้ต้องไปศึกษาดูว่าของ BIOS แต่ละคนมีคำสั่งแบบไหน แต่ว่ามันก็จะคล้ายๆกันอยู่หน้าตาเป็นแบบไหน แต่ว่ามันก็มี จะไม่แตกต่างกันมาก ก็ไม่แน่ใจอาจจะต่างกันเยอะอยู่บางทีก็ต้องพยายามหาว่าเอออันไหนมันจะต้องทำยังไง ต้องศึกษาดู อันนี้ขึ้น Save and Exit แล้วนี่ก็กด Enter กด Enter อีกครั้งหนึ่ง ก็อย่าลืมนะก็คือการทำแบบนี้คือเราต้องเสียบไอ้ตัว USB boot ในช่อง USB รอไว้ แล้วพอมา ปรับตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวตัว เครื่องมันก็จะพาเข้าไปตัว ติดตั้ง โปรแกรมติดตั้ง Windows ที่เราได้สร้างไว้ในแผ่น USB boot อันนี้ก็ ขึ้นมาแล้ว ติดตั้งนี้มันก็ภาษาคืออันนี้ เป็นทริคอย่างหนึ่งคือแผ่นตัวแผ่น Windows เนี่ยแผ่น Windows 11 เนี่ย อันนี้ผมเข้าไปโหลดในหน้าของเว็บไซต์ของ Windows โดยตรงของ Microsoft โดยตรงนะ มันจะมีให้เราเลือกว่าแผ่นเนี่ยมันเราจะเลือกเป็นแผ่นแบบภาษาในการในแผ่นที่ลงแผ่นนะใช้ภาษาอะไร อย่างภาษาไทยก็มีแต่ภาษาไทยผมยังไม่เอามาเพราะว่าบางทีแบบการที่ลงอะไรกับการภาษาไทยนี่บางทีมันก็จะงงๆ มันจะไม่เหมือนภาษาอังกฤษ แต่ภาษาอังกฤษนี้ก็ต้องเน้นที่ว่าภาษาอังกฤษมันจะมีที่ให้เลือกอยู่มันจะมีสหรัฐกับ อังกฤษสากลอังกฤษทั่วไป แต่ต้องเลือกเป็นของสหรัฐนะ <coughs> เพราะผมเองเจอปัญหาที่ว่าเลือกของภาษาสากลอังกฤษสากลอังกฤษเนี่ย มันเวลา การขั้นตอนการลงมันจะมีขั้นตอนหนึ่ง มันให้เข้าไป แบบทาง Microsoft ให้เข้าล็อกอินเข้าแบบ อะไร ล็อกอินเข้า Microsoft นั่นแหละ แต่นี้มันต้องลงอีเมล ถ้าเกิดสมมติมันยังไม่มีอีเมลอยู่ก็ต้องแบบสมัครใหม่ หรือถ้าเกิดมีอีเมลแล้วก็ ล็อกอินเข้าไป แต่นี้ปัญหาในการที่ว่าเวลาล็อกอินเนี่ยมันล็อกอินไม่ได้ ล็อกอินไม่ได้เพราะว่า ตัวแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดตรงพิมพ์คำว่า at hotmail หรือ at hotmail เนี่ยตัว at เนี่ยมันเป็นฟันหนูมันไม่ใช่ตัวเป็นตัวแบบตัว A ที่ลักษณะแบบเข้าเป็นสัญลักษณ์ของตัวอีเมล มันก็ทำให้ลงไม่ได้ไม่สำเร็จ แต่ตอนนี้ผมแผ่นอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีขั้นตอนในการที่ต้องล็อกอินเข้า Account Microsoft หรือเปล่านะ แต่ ถ้ามีมันจะลงไม่ผ่าน ก็ต้องเลือก แผ่นเวลาแผ่น Windows ต้องเลือกเอาแผ่นที่เป็นอังกฤษสหรัฐนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ <coughs> ขั้นตอนต่อไปพอขึ้นมาแบบนี้แล้วเราก็กด next กด next ไป Keyboard input อันนี้ก็คือ US ก็ตามเดิมไว้ next อะไรโอเค install Windows 11 นะ I again โอเค กดไปแล้วก็ next ขึ้นพอตรงนี้ขึ้น product key เนี่ย เราก็มาตรง I don't have a product key อันนี้ก็เลือกเอาว่าจะลง Windows รุ่นไหน แต่ผมไม่เอาผมจะเลือกเอาเป็น 11 11 Pro รุ่นต่างๆอะไรก็ต้องศึกษาดูว่ารุ่นไหนจะเหมาะกับเราจะใช้แบบไหนอะไรยังไง แต่ผมจะใช้ Windows 11 Pro เนี่ยก็เพียงพอสำหรับผมละ นี่ก็กดต่อไป อันนี้เขาขึ้นมานี่ก็กด Save ทีนี้ดิสมันจะขึ้น ในเครื่องนี้มันจะมีอยู่สองฮาร์ดดิสองดิส เป็น SSD SSD คือเนื้อที่ทีนี้เราต้องดูด้วยว่าถ้าสมมุติเรามีดิสมากกว่าหนึ่งดิสเนี่ย เราต้องดูด้วยว่าดิสตัวไหน ค่า ความจุมันมามีเท่าไหร่ อย่างผมตัวนี้ partition 1เนี่ย อันนี้เป็น SSD card เป็น SSD มีอยู่ 236จุด223.6 กิกะบิต <coughs> เป็น primary แล้วก็ ตัว ดิสที่สองดิสที่สองที่เป็นแบบจานหมุนรุ่นเก่าครับผมมี คือ partition เนี่ยอันนี้คือ 931 อันนี้เดี๋ยวเราต้องมา ถ้าเนี่ยคืออย่างนี้ผมจะลงแบบลบใหม่ ลบใหม่แล้วก็สร้างใหม่ ผมจะลบมันก่อน นี่ผมจะ format มันก่อน format format ตอนนี้พอ format แล้วเดี๋ยวผมก็จะลบมัน delete partition โอเค ทีนี้ อันที่สองนี่เป็น hard disk ไอเป็นจานหมุน ผมก็จะ format เหมือนกัน format มัน คือที่ทำอย่างนี้คืออยากจะให้มันแบบไม่มีอะไรที่มันตกค้างอยู่ แต่จะได้แค่ไหนนั้นก็ไม่แน่ก็ทำเท่าที่สุดความสามารถแล้ว มันไม่รู้มันจะมีอะไรหลงเหลืออยู่เปล่า อย่างพวกไวรัสอะไรแต่อะไรมันจะแบบแฝงอะไรอยู่เปล่าเนี่ยมันก็ไม่แน่ใจเพราะบางทีมันก็ บางตัวมันก็ร้ายเราไม่สามารถมาโอนออกได้อะไรเงี้ย ไม่แน่ใจ แล้วอันนี้มันก็มากด delete partition ว่าเราต้องการจะสร้างใหม่ ส่วนอันนี้ หนึ่ง เดี๋ยวอันนี้ผมจะลบให้หมดเลย เพราะว่าอันนี้มันเป็นของ USB ที่มันขึ้นมา ผมไม่แน่ใจว่ามันขึ้นมาได้ยังไง ผมจะลบหมดเลยก็แล้วกัน ไม่ได้ เอาพวกนี้ลบไม่ได้อะมาลบไม่ได้ ไม่ได้ก็คือไม่ได้เอาไม่ได้ก็คือไม่ได้ ทีนี้เรามันจะมาสร้าง คือเมื่อกี้เราลบไปแล้ว ลบแล้ว ทีนี้เราก็ต้องมา โอเค เราจะมาสร้าง partition ใหม่ create partition คือเราก็ขนาดของความจุของมันก็เท่าเดิมเพราะเรา สมมติว่าคนถ้ามีลูกแบบดิสแค่ ลูกเดียว แต่ต้องการแบ่งเป็น2 partition เนี่ยมันก็ต้องมาเลือกตรงนี้ปรับขนาดตรงนี้ ว่าตรงนี้จะเอาเท่าไหร่ แล้วที่เหลือไปเท่าไหร่แต่นี้มันคือความจุ 223 เนี่ยก็คือแค่นี้มันได้แค่นี้แล้วก็ไม่ได้แบ่งเพราะมันมีอีกลูกหนึ่งอยู่แล้วของผมนะ ก็ได้กด apply ก็รอ โอเค ทีนี้มาตัวที่สองฮาร์ดดิสก์ตัวที่สอง อันนี้คือ partition 1 อันนี้มันเป็น คือ Windows เขาจะมีเอาเก็บความจำเก็บอะไรอย่างของเขาเนี่ยอันนี้ก็ปล่อยครับปกติผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรนะ ก็ เท่านั้นแหละ เขามีเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ อะไรบ้างก็ไม่รู้ อันนี้ตัวเป็นตัว ไอตัวฮาร์ดดิสก์จัดหมุน อันนี้เมื่อกี้เราลบไปแล้ว ทีนี้เราก็มา create ก็ขนาดโอเค นี่ตามที่ขนาดเต็มเขา รอสักครู่ เป็น primary ทั้งสอง เนี่ยมันมีปัญหาที่ว่า เพราะว่าตอนดิสตัวเก่าเนี่ย เคยตอนก่อนเลยเอาลง Windows เป็นตัวหลัก ปกติตรงนี้มันควรจะเป็น Logical หรืออะไร มันไม่ใช่ Primary นะ แต่อันนี้มันยังเป็น Primary อยู่ ก็ไม่ได้ อันนี้ผมก็แก้ไม่ได้เหมือนกัน ไม่รู้จะทำยังไง มันเป็น Primary ทั้งสองอัน อันนี้ก็จนปัญญาอยู่เหมือนกัน <laughs> ได้พยายาม format พยายามอะไรแล้วมันก็ยังค้างอยู่ เนื่องจากตอนก่อนมันคือมันลง Windows Windows จะลงอยู่ในดิสตัวนี้ก็ใช้มานาน ก็ยังไม่รู้ไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรตกค้างอยู่บ้างอะไรนี่ไม่แน่ใจ มันแก้ไม่ได้ตรงนี้ ก็โอเค แก้ไม่ได้ก็ปล่อยมันตามนี้ ทีนี้เราก็คือพอนั่นมาแล้วเนี่ยเราก็มาจะลง Windows ที่ใดไหน ถ้าเราสมมติว่าอยู่อย่างนี้เนี่ย Windows ตัว Windows มันก็จะไปลงที่นี่ แต่ไดรฟ์ C กลายเป็นว่าจะเป็น partition 2 อันนี้ก็ต้องดูดีๆก่อนที่นั่น อันนี้ของผมนี่จะลงที่ SSD ความจุ 223 อันนี้ต้องสังเกตดูดี ถ้าเกิดว่ามีฮาร์ดดิสก์มากกว่าหนึ่งลูก ต้องสังเกตดีๆ แล้วก็เราจะลงไว้ที่ไหน ไม่งั้นมันก็ ถ้าเราไม่สังเกตดีๆ ไปลง มันจะลงผิดพลาด อันนี้ก็พอเราทำแถบตรงนี้ว่าเออโอเคนะ เราจะลงตรงนี้ก็กดต่อไป ก็โอเค กด install ก็มาติดหน้าล็อกอินนี่นานมาก ล็อกอินไม่ผ่าน นี่ลองกดกลับไปแล้วก็ กดใส่ชื่อใหม่ลองทำขั้นตอนนี้ใหม่ ตรงนี้คือลองตัดเน็ตออก แล้วก็ ลองนั่นใหม่ไม่รู้จะได้ป่ะลองดูก่อนนะ ใส่ชื่อ ใส่ชื่อนี่ไปก่อน ไม่ใส่ password Device location กด escape โอเคได้ คือ ล็อกอินยากมากล็อกอินเข้า account อีเมล ของไอ Hotmail ยากมากแต่นี้มันก็ต้องมาหาวิธีการใช้ว่า แต่ปกติตัวผมเองผมก็ไม่ได้ใช้ โปรแกรมใน ของ Microsoft อยู่แล้วนะ โปรแกรมที่ในอะไรใน Play Store อะไร ที่เรียก Play Store มั้ง เราใช้โปรแกรมภายนอก ก็เลยไม่จำเป็นนะ ส่วนใครที่จำเป็นต้องใช้ มันก็ต้องหาวิธีล็อกอินเข้า ผมไปติดตรงที่ไอ้หน้าอะไรที่แบบ ทดสอบการที่เหมือนเป็นหุ่นยนต์อะไรเนี่ย ไม่เข้าใจว่าไอ้ตรงที่เขาให้มานะมันคืออะไรแล้วมันก็ตัวค่อนข้างเล็กแล้วมัน ไม่ผ่าน ทำเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านสักที <coughs> โอเค ตอนนี้ก็คือเข้ามาเสร็จสิ้นในการลง Windows แล้วก็เข้ามาในหน้าที่ใช้งานได้แล้ว ทีนี้ก็ เราก็ มันก็เท่ากับเสร็จสิ้นในการลง Windows ใช้งานแล้ว ตอนนี้ตัวโปรแกรม <coughs> ต่างๆอะไรเนี่ยเราก็ต้องมาลงแล้วก็ ตรงอีเมล Account อะไรเนี่ย อันนี้ก็ต้องมาหาวิธีแก้อีกทีหนึ่งว่าจะทำยังไงก็ต้องหากันเองแต่ว่าคือการตอนนี้ก็การลง Windows ปกติเนี่ยสมบูรณ์แล้ว ขาดอยู่ตรงที่เข้าอีเมล Account ไม่ได้ แล้วก็ หลายคน ถ้าไม่รู้เนี่ยก็คงจะติดอยู่หน้านั้น แล้วก็ลงไม่ได้ อันนี้ก็ เสร็จสิ้นแล้ว คลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้ แล้วข้างหน้ามี อะไรใหม่ๆ ก็จะมาอีก ทำอีก สวัสดีครับ